เรียบร้อยครับ
จากเสื้อธรรมดาธรรมดาคิดดูสิคะ สองตัวนี้ตอนแรกมาลายพื้นๆนะคะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะคะพอติดแบตเข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดูดีขึ้นมาเลยเลอค่า นะคะ มาคุยกับน้องฮั่นต่อดีกว่านะคะ
ครับ
ชอบไหมคะผลงานของตัวเอง
ชอบครับ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ตัวเองแล้วครับ
โอ้โห ได้อีก นะเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอนะคะได้แรงบันดาลใจอะไรในการใช้ตัวอักษรแล้วก็ตัวสมายตัวนี้คะ
ผมว่ามันเขาเรียกว่ามันลงตัว
ค่ะ
ไม่เยอะไปไม่น้อยไปอะไรเงี้ยครับผมก็แต่ว่าดูมีสีสันแล้วก็ ดูเป็นอะไรที่เข้ากับตัวผมเองที่สุด
นะคะเรียกว่าแบบรอยยิ้มแล้วก็ ดูเข้ากับตัวคุณฮั่นนะคะอีกหนึ่งตัว ทำไมถึงเลือกเป็น ตัวรูปมือแล้วก็ การออกแบบมาเป็นชื่อของตัวเองคะ
โอ้ โทษครับ โอเค เดี๋ยวนะฮะ โอเค ครับผมอันนี้จะได้รู้ว่ามาเป็นคนมาทำอะไรอย่างเงี้ยใช่จะได้รู้ว่าเป็นคนมาทำเอาไว้แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่บอกอยู่แล้วว่าเป็น love อะไรเงี้ยครับผมจริงๆมันมีคำว่า love ด้วยแต่ผมเอาเป็น emotion ดีกว่า
เรียกว่าเป็นการดีไซน์แล้วก็การสร้างสรรค์นะคะโดยคุณฮั่นอิสริยะของเรานั่นเองกับคอลเลคชันใหม่ของ A to Z ทราบกันว่าคุณฮั่นเองก็เคยเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่เคยเดินแบบแล้วก็ถ่ายแบบกับทาง A to Z ด้วยรู้สึกยังไงกับคอลเลคชันของ A to Z บ้าง
ก็ ต้องบอกว่าทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกับ A to Z เนี่ยก็มีอะไรแปลกใหม่อยู่เสมอแล้วก็ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้สัมผัส กับ ของ A to Z ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะสนุกสนานไปด้วยกับการใส่แล้วก็มีอะไรที่รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจอยู่ตลอดเวลาครับผม
นะคะนี่ก็คือ เรียกว่าเป็นคำพูดนะคะจากคุณฮั่นสุดฮอตของเรานะคะฮั่นฮอตฮาร์ทนะคะหรือว่าฮั่นเดอะสตาร์นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปในช่วงนี้อีกนิดนึงละกันนะคะช่วงนี้ผลงานอย่างที่บอกไปก็คือมีละครใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับมีละครเรื่องโสดสตอรี่แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเรื่องยูพลิงครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วย
ค่ะนะคะทั้งสองเรื่องเลยนะคะทางช่อง
ทางช่องวันครับส่วนยูพลิงนี่ช่อง
วันนะคะ
GMM 25ครับผม
ค่ะนะคะฝากไว้ด้วยเอาละค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคุณฮั่นอิสริยะนะคะที่มาร่วม DIY กับ เสื้อคอลเลคชันใหม่จากทาง A to Z ของเรานะคะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณฮั่นอิสริยะด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ